โอเค คลิปนี้เราจะมาทำถังน้ำหยดกันครับ โดยที่จะมี อุปกรณ์อยู่ สามสี่ อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ตัวถังน้ำยา ล้างจานหรือถังอะไรก็ได้ครับ ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ หรือจะเป็นถังอะไรก็ได้ครับที่เรามี เป็นถังเปล่านะครับ ชิ้นที่สองครับก็จะเป็น หัวน้ำหยด นี่ครับ เป็นหัวน้ำหยดควบคุมแรงดันนะครับ ตัวที่ผมใช้นี่จะเป็นการจ่ายน้ำอัตราการจ่ายน้ำอยู่ที่ประมาณสองลิตร สองลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ค่อนข้างแน่น ชิ้นที่สามครับจะเป็นข้อต่อสายน้ำหยดครับ ข้อต่อสายน้ำหยด แล้วก็อย่างที่สี่ครับก็จะเป็นสาย น้ำหยดสาย พี อี นี่ครับ ซื้อยกม้วนเลย ได้ใช้หลายงานหน่อยครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเริ่มจากการเจาะถังก่อนนะครับ เจาะที่ก้นของถังครับโดยที่เราไม่ต้องไปเจาะถึง สุดข้างล่าง ขนาดนั้นนะครับเราก็ขยับจากข้างล่างขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพราะอะไรนะครับเพราะว่า เวลาที่เราไปกรอกน้ำเนี่ยในคลองแล้วมันจะมีพวกตะกอนเศษหญ้าเศษดินอะไรอย่างเงี้ยครับอันไหนที่มันเป็นตะกอนหนักมันก็จะตกลงไปอยู่ตรงก้นถังได้นะครับ โดยที่พวกตะกอนเหล่านั้นก็จะได้ไม่มาไม่มาอุดตันรูนะครับ เจาะห่างขึ้นมาประมาณสัก สี่ห้า เซนก็ได้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เจาะเสร็จแล้วนะครับ ได้รูมาหนึ่งรูละนี่ครับ จากนั้นครับก็ข้อต่อ ข้อต่อครับ ใส่เข้ากับสายยางเลย แล้วก็ ตัดสายยางส่วนนี้ครับ ความยาวสัก สามหรือสี่เซนก็ได้ครับแล้วแต่ต้องการครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับไม่ต้องยาวมากครับ แล้วก็ตัดเฉียงเล็กน้อยครับ ให้มันเป็นเหมือนกับปากฉลามครับ ประมาณนี้ เพราะเวลาเราใส่มันจะได้ใส่ง่ายๆครับลืมบอกไปครับไอ้ดอกสว่านที่ใช้ในการเจาะถังนะครับก็ ใช้ดอกเล็กกว่าสายยางนิดหนึ่งนะครับเพราะเวลาเราใส่สายยางเนี่ยมันจะได้เข้าไปคับพอดีกับรูมากมันจะได้คับพอดีกับรูนะครับ แล้วก็มันก็จะได้ไปช่วย ดันน้ำนะครับไม่ให้น้ำมันไหลซึมออกมาด้วยนะครับ มันจะเล็กไปนิดนึง โอเค ตอนใส่ก็หมุนๆหน่อยนะครับ อ่าโอเคหมุนเข้าแล้วครับ ถ้ามันเล็กครับ ไอ้มันก็จะไปดันไปชนกันพอดีนะครับ อ่าประมาณนี้ ก็จะได้ละรู มันจะดันเข้าไปไม่สุดนะครับเนื่องจากจุดที่ผมเจาะเนี่ยจะเป็นรอยตะเข็บของการต่อ ของตัวฉีด ท่อนะครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่แข็งที่สุดนะครับแต่ถ้าเราอยากจะให้มันนิ่มๆเราก็ไปเจาะด้านข้างตรงที่ไม่ใช่ตะเข็บ นะครับ อ่ะเราได้ข้อต่อตรงนี้ละ ต่อไปครับก็ความยาวของสายน้ำหยดที่เราต้องการครับ เราต้องการให้ตัวถังห่างจาก จากต้นไม้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็น้ำหยด อยู่ขนาดไหนครับตัดได้ตามต้องการเลย ตัดเสร็จแล้วก็ ใส่หัวน้ำหยดเข้าสายครับ ได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ครับ แล้วก็ถัง ใส่ประกอบเข้ากันไป ชึบ อ่า เรียบร้อยแล้วครับในส่วนของถัง ส่วน สุดท้ายครับก็คือฝาถ้าเกิดเรา ปิดฝาสนิทเลยเนี่ย แล้วก็ กรอกน้ำเต็มถังนะ พอเราเปิดปล่อยน้ำไปตามระบบมันครับ มันก็จะไม่มีอากาศเข้า นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องช่วย ในเรื่องของระบบอากาศด้วยครับโดยการเจาะ ฝาถัง รูเล็กๆสักรูหนึ่งครับเพื่อให้อากาศมันสามารถแทรกเข้าไปได้แล้วก็ น้ำมันจะได้ ไหล หยดได้ตามปกติ นะครับ นี่แค่นี้เอง ไม่ต้องเจาะใหญ่มากครับเพราะถ้าเจาะใหญ่มากก็เดี๋ยวจะมีพวกแมลงพวกสิ่งสกปรกอะไรลงไป อุดตันอยู่ในถังเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับเจาะเจาะรูเล็กๆพอพอให้ อากาศมันแทรกเข้าได้ครับโอเค แค่นี้เอง แล้วก็ปิดฝา จบแล้วอ่าเสร็จไปแล้วครับหนึ่งถัง เหลือต่อไปก็กรอกน้ำแล้วก็ไปติดตั้งใช้งาน เรียบร้อยครับ โอเคครับก็เป็นอันที่เรียบร้อยครับ เราก็ได้ถังน้ำหยดมาแล้ว นี่ครับอัตราการจ่ายน้ำ สองลิตรต่อชั่วโมง มันก็จะค่อยๆซึมครับ ลงดินเข้าไปลึกๆจนถึงรากต้นไม้นะครับ เนื่องจากดินแถวบ้านผมมันเป็นดินบางจุดก็เป็นดินทรายบางจุดก็เป็นดินเหนียวนะครับ การใช้ถังน้ำหยดนี่มันจะช่วยได้ค่อนข้างดีเลย ก็เดี๋ยว ทดสอบแล้วเอาไปติดตั้งตามต้นไม้ครับ ก็เดี๋ยวไปชมกัน ค่อยๆไปเรื่อยๆทีละจุดทีละจุดครับ เดี๋ยวพอจุดนี้เต็มแล้วเราก็ขยับไปถังต่อไปต่อไปเรื่อยๆครับ อย่างที่สองครับผมก็จะ เอาถัง ยี่สิบ ลิตรครับมาทำการเจาะ รูนะครับเพื่อที่จะใส่ไม้ ท่อนกับไม้หน้าสามเข้าไป โดยการจะเอาไม้ครับมาเป็นแบบวัดก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยทำการเจาะรูนะครับด้วยการใช้ หินเจียครับ ค่อยๆตัดเปิดช่องครับ เมื่อตัดได้แล้วครับก็จะลองเปิดดูครับแล้วก็เอาตัวเศษไม้ที่เราเอามาเป็นแบบครับ ลองแย่เข้าไปดูว่าสามารถใส่ได้ไหม อ่าก็ใส่ได้นะครับก็จะทำแบบนี้แบบเดียวกันครับกับอีกด้านหนึ่งนะครับเพื่อที่เราจะได้ ใส่ไม้เป็นท่อนยาวครับทะลุผ่านถังได้เลยทั้งสองด้านนะครับโดยที่ ตัว ไม้จะทะลุผ่านถังแล้วแล้วถังก็จะครอบคลุมกับตัวไม้อีกทีจากนั้นเราถึงจะ ทำการยึดน็อตครับ เพื่อให้ถังยึดติดอยู่กับไม้ครับ โอเคครับก็เจาะได้เรียบร้อยแล้วครับทั้งสองด้านครับ จากนั้นครับเราจะเอาท่อนไม้ครับที่เราเตรียมไว้ครับ มายัดใส่เข้าไปเพื่อให้ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ทำอย่างนี้ครับเพื่อที่จะเป็นโครงสร้างนะครับในการทำทุ่นแพ ลอยน้ำครับ โดยจุดประสงค์ของเราคือตัวถังน้ำ ยี่สิบ ลิตรตัวนี้ครับจะเป็นตัวแบบที่จะโอบอุ้มโฟม พี ยู ไว้ครับ เพราะว่าเราจะผสมโฟม พี ยู ครับแล้วก็เอาไปใส่ในถังนี้ครับ เพื่อให้เป็นทุ่นลอยนะครับที่อยู่ในถังน้ำครับ โดยที่ไม่ต้องไปกังวลครับเรื่องของน้ำจะไหลซึมเข้าไปในถังครับเพราะในถังก็จะมีโฟม พี ยู อยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะทำการเจาะน็อตยึด ถังเข้ากันกับตัวไม้ครับไม้โครงที่เราจะทำเป็นโครงของตัวแพของเรานะครับ เมื่อยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยครับก็จะทำการผสม พี ยู ครับ ใส่เข้าถังละแต่ก่อนที่จะผสม พี ยู ครับ โฟม พี ยู ใส่เข้าถังครับก็ต้องเทน้ำออกจากตัวถังก่อนนะฮะเนื่องจากก่อนหน้านี้เราก็จะ ล้าง ถังไปครับ เพราะมันจะมีคราบของน้ำยาล้างจานที่หลงเหลืออยู่นะครับ ก็เลยต้องล้างออกสักหน่อยก่อนแล้วก็เทน้ำออกให้ให้หมดนะครับจนหมาดไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราถึงจะผสมโฟม พี ยู ครับใส่เข้าไปครับ โดยการผสมโฟม พี ยู ครับมันจะมีสองตัวนะครับเป็น น้ำยาขาวกับ น้ำยาดำนะครับโดยอัตราส่วนผสมครับก็จะใส่อย่างละเท่าๆกันครับก็คือหนึ่งต่อหนึ่งครับ โดยผมจะใช้ขวดน้ำเล็กครับขวดน้ำดื่มขวดเล็กตัดปากออกนะครับแล้วก็เท กะเอาจากเส้นของขวดนั่นแหละครับเป็นตัววัด ก็จะเทใส่ขนาดเท่าๆกันครับ สองขวดครับ เราจะไม่ผสมข้างนอกนะครับเราจะทำการผสมเข้าไปในถังนะครับโดยการเทแบ่งอย่างนี้ก่อน เป็นสองขวดสองชิ้นครับ เมื่อได้ปริมาณที่ต้องการแล้วนะครับนี่ครับเท่ากันนะทั้งสองตัวครับขาวกับดำ เราก็จะทำการเท ส่วนผสมนี้ครับเข้าไปในถัง ยี่สิบ ลิตรครับที่เราเจาะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการเทเข้าไปทีละตัวก่อนครับ เราจะหันด้านที่เป็น ด้านที่ไม่มีรูนะครับลงต่ำไว้ครับเพื่อที่น้ำยาจะได้ลงไปกองอยู่ตรงด้านที่ไม่มีรูและจะไม่ได้ไหลรั่วออกไปนะครับ จากนั้นก็เทใส่อีกตัวหนึ่งตามเข้าไปครับ เมื่อสารเคมีสองตัวนี้ครับเข้าไปผสมกันครับมันก็จะทำปฏิกิริยาครับเกิดการ ก่อตัวครับเป็นเนื้อโฟมขึ้นมานะครับ แต่ก่อนที่มันจะทำปฏิกิริยานั้นเกิดขึ้นครับเราต้องช่วยเหลือมันครับในการเร่งปฏิกิริยาครับโดยการเขย่า หรือคนหรือกระแทกครับเพื่อให้เนื้อสารเคมีทั้งสองอย่างครับมันเข้ากัน ตีเข้ากันครับ ผมก็จะใช้วิธีการเขย่าครับควรเช็ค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 อย่างนั้นครับจนรู้สึกว่า น้ำที่เราเขย่าครับมันค่อยๆแห้งไปครับ พอ เริ่มรู้สึกว่ามันไม่มีเสียงน้ำที่เราจะเขย่าแล้วครับเราก็เปิดดูสักหน่อยครับ ก็จะเห็นว่า โฟมครับเริ่มทำการ ขยายตัวแล้ว นี่ครับ ก็จะค่อยๆขยายตัวไปช้าๆครับ เมื่อเราเห็นว่ามันเริ่มขยายตัวแล้วนะครับก็จะเอาไปตั้งวางพักไว้ก่อนนะครับปล่อยให้ โฟมเขาทำหน้าที่ของเขาไปครับค่อยๆขยายไป โฟมก็จะเริ่มขยายจากจุดที่เราเอียงนะครับ จน เต็ม ในส่วนของเขานะครับแล้วเราก็ค่อยมาดูทีหลังครับว่า โฟมนั้นมันเต็มถังไหมนะ ถ้าไม่เต็มครับเราก็ผสมแบบเดียวกันแบบเดิมนี่แหละครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็คนเหมือนเดิมครับจนโฟมมันล้นออกจากรูถังนะฮะที่เราต่อกับไม้ไว้ นั่นก็ถ้าล้นออกจากรูถังแล้วก็มั่นใจได้เลยครับว่าน้ำทุ่นมันจะลอยแน่นอนนะฮะลอยน้ำแน่นอนครับ จากนั้นก็จะเอาโครงทั้งหมดครับมาประกอบรวมกันครับเป็นโครงแล้วก็เอาไม้อัดแปะวางข้างบนอีกทีครับ ที่เห็นอยู่ ด้านล่างครับสามถังนะฮะที่อยู่ตรงกลางครับนั่นจะเป็นถังเปล่านะครับไม่ได้อัดโฟมไว้ครับเพียงแค่ใส่เพื่อเป็นตัวช่วยหนุนอีกทีนะครับโดย อาศัยอากาศในตัวถังเองนะครับ หนุนทำให้มีแรงช่วยยกแพขึ้นอีกทีนะครับ เท่านี้ครับเราก็จะได้แพละหนึ่งชุดครับ แล้วก็มาลองทดลองขึ้นดูครับ โดยอาศัยน้ำหนักตัวของผมเองครับซึ่งผมหนักอยู่ที่แปดสิบห้ากิโลครับมาลองดูกันครับว่าจะรับน้ำหนักผมได้ไหม ปรากฏว่าก็รับน้ำหนักได้สบายครับแปดสิบห้ากิโลครับ ไฟโซลาร์เซลล์ครับล่อแมลง ส่องไว้กับน้ำเลย ตอนกลางคืนครับ แมงก็จะบินมาตอม แล้วก็พวก ปลาเล็กๆครับก็จะมารอกินแมง ติดแสงไฟตรงนี้เลย ว่ายวนเวียนอยู่ตรงนี้ครับปลาตัวเล็กๆก็ดีครับได้ให้อาหารปลาตอนกลางคืนไปพร้อม
อย่างที่สามครับผมก็จะเอาถังน้ำยาใช่ไหมครับมาทำการตัด หัวตัดฝาทางด้านบนออกส่วนด้านบนออกนะครับเพื่อที่จะทำเป็นกระถางใส่ปลูกต้นไม้ครับ ถ้าเราอยากได้กระถางที่ใหญ่หน่อยก็ตัดในส่วนทางด้านบนอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบเล็กลงนะครับก็สามารถตัดแบ่งครึ่งได้เลยนะครับก็จะได้กระถางเป็นสองใบครับแต่ลักษณะนี้ครับก็จะได้กระถางใบเดียวครับหลังจากนั้นเราก็จะเจาะรู ที่ก้นนะครับ เจาะรูเพื่อเป็นจุดระบายน้ำครับเพื่อป้องกันการที่จะทำให้น้ำมันขังครับแล้วก็เกิดการรากเน่านะ เราก็เจาะรูให้ทั่วครับ หลายๆรูหน่อย ก็ประมาณนี้ครับเราก็จะได้ถัง กระถางปลูกต้นไม้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้ครับกับการนำถังน้ำยา ยี่สิบ ลิตรมาใช้ประโยชน์ครับก็มันสามารถใช้ประโยชน์ได้มากกว่าการใส่ น้ำมัน นะครับก็ยังสามารถไปทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างครับแล้วแต่เราจะรังสรรค์เพื่อไปนำไปใช้ประโยชน์นะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็เซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผม มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ